สวัสดีครับ วันนี้เรามี Toyota Mighty X Cab นะครับ มานำเสนอนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง สอง แอล นะครับ ดีเซลเดิมๆนะฮะ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องดีมาก บอกเลยคันนี้เครื่องดีมากนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ พวงมาลัย power นะครับ คันนี้ แอร์เย็นนะฮะ ดูครับ เลขคันหน้ายังอยู่นะครับผม รถไม่มีชนหนักมาครับคันนี้นะฮะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ ดูโดยรวมครับ สีสันก็ใช้ได้ครับ อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะฮะ ดูครับ โดยรวมนะครับ คือคันนี้รถพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ดูนะครับ นี่นะครับ รถบ้านๆนะฮะ สภาพประมาณนี้เลยนะครับ สีสันโดยรวมโอเคนะครับ ตามนี้นะครับ กระบะมี liner ให้นะฮะ เอาพร้อมไปบรรทุกใช้งานสบายๆเลยนะครับ แท็กซี่สภาพดีนะครับ ดูครับ ตามแบบฉบับรถภาคเหนือนะฮะแท็กซี่นะครับ อยู่ไกลน้ำทะเลนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะฮะ ครับผมดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ครับ อ่าทรงโดยรวมก็ยังดูดีนะฮะ หลังคาก็เรียบร้อยนะครับผมถ่ายให้ดูรวมๆเลย ภายใน ประมาณนี้นะครับ ดูไปตามจริงนะฮะแอร์เย็นนะครับ คอนโซลต่างๆก็เรียบร้อยนะฮะ เบาะครับผม อ่าครับ แคปหลังนะครับ หลังคาอ่าบังแดดครบนะครับ น้องบอลสตาร์ทรถยนต์ให้ดูหน่อยครับ
ถอดหมวกก่อนนะครับ
นะครับให้น้องบอลสตาร์ทรถยนต์ให้ดูนะครับดูครับ เครื่องดีจริงๆครับคันนี้นะฮะแน่นๆเลยฮะเนี่ยครับ ใครฟังเสียงเครื่องไมตี้ออกเสียงต้องประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยครับ แน่นๆเลยครับแบบนี้
หรือว่าสายพานมันไม่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
อ่าสายพาน timing ก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับผมก็ใจยาวๆสบายใจได้เลยนะครับ วิ่งไกลๆเดินทางไกลๆสบายครับคันนี้นะฮะโอเคภาษีหกสี่นะครับคันนี้เอกสารชุดโอนครบนะครับ ดูครับ นี่ฮะพร้อมใช้งานเลยครับใครหาหาใช้งานอยู่ถามผมเข้ามานะครับอยากได้รถไปเข้าไร่เข้าสวนนะครับขนอาหารสัตว์ขนหญ้าขนอะไรนะครับหรือว่าไปใช้งานบ้านๆทั่วไปคันนี้ดีผมบอกเลยครับดีนะครับคันนี้ดีนะฮะคือที่มันดีคือมันได้พวงมาลัย power ด้วยแอร์เย็นด้วยนะฮะเอกสารชุดโอนก็ครบทุกอย่างนะครับผมดูครับยังไงสนใจติดต่อมาเลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับเรายังส่งได้ทั่วประเทศอยู่นะครับใครไม่ส่งช่วงนี้เราส่งครับถึงบ้านเลยนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว <laughs> ส่งให้ถึงบ้านนะครับผมอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มานะฮะตามเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ